ประกอบการทั้ง SME แล้วก็ MSME โดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมากกว่า 30 หน่วยงานได้ร่วมมือกันในการส่งเสริมสิทธิประโยชน์ค่ะหวังให้ผู้ประกอบการได้ยกระดับและต่อยอดในการพัฒนา พร้อมสนับสนุนให้การดำเนินธุรกิจสีเขียวนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจะได้เป็นที่ยอมรับสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมโลก รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันกันค่ะ
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว ร่วมกับสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ ISMED จัดงานสัมมนา Privilege for MSME ติดปีก SME ไทยไปไกลกว่าถ้ามีรัฐหนุน ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมและผลักดันให้ผู้ประกอบการ MSME ได้ใช้สิทธิประโยชน์ที่มีความพิเศษเพิ่มมากขึ้น และหลากหลายรูปแบบจากหน่วยงานพันธมิตรทั้งจากภาครัฐและเอกชนกว่า 30 หน่วยงาน ที่ได้ขึ้นทะเบียน SME One ID นอกจากนี้ สสว ยังเพิ่มพันธมิตรเครือข่ายให้ผู้ประกอบการที่พร้อมจะดำเนินการเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง สามารถปรับเปลี่ยนธุรกิจให้ก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจสีเขียวอีกด้วย